ตอนนี้ผมมีห้อง Discord ของตัวเองแล้วนะครับผมนะ ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปจอยในห้อง Discord แล้วก็สามารถกดลิงก์ได้ด้านล่างได้เลยครับผม แม่ เจ็บหนักจาก Worldwide มึงรีบมาจังเลยนะเนี่ย สวัสดีครับอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งกับเกม Dragonball Dokkan Battle ผมนะ ก็หลังจากที่เราจบกับอีเวนต์ Worldwide ผมนะ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้นะครับผมสำหรับ แอล อาร์ สองตัวใหม่ แต่ว่าได้ตัวอื่นมาแทนอะไรประมาณนี้นะฮะ คือเป็นกาชาที่ผมว่าผมเกลือที่สุดในประวัติศาสตร์ในการเล่นโดคังของผมเลยก็ว่าได้ เออ มันเป็นแบบผมเปิดไปเยอะมากๆ และไม่ได้สักตัวเลยครับ แล้วไม่ได้แบบตัวหน้าตู้ใหม่ๆเลยครับ ได้แค่ปิกโกโลตัวเดียวที่เป็นตัวใหม่ ตัวอื่นเก่าหมดเลย บาดอกนี่ออกเพียบ โกฮังเซล จอมมานบูอะไรต่างๆ นานา แต่ไม่มีโกคูกับฟลีตใหม่นะครับผม แต่ว่ามันก็ไปแล้วรอบนี้ก็มาดูดีกว่าว่าผมยังจะเกลือกับ Worldwide อยู่หรือเปล่านะฮะ กับนี่เลยกาชาใหม่ นี่ครับ เอส เอส อาร์ โกฮังครับผมนะ โกฮัง Kids Arrive มาในด่านของกาลิก มาในธีมของกาลิกจูเนียครับ The Movie อันนั้นนั่นเองนะครับผม แล้วก็ไหนดูซิมีอะไรบ้าง ก็มีดาร์คโซนลดราคาเพิ่งจัดไปครับผมนะ แล้วก็กาชาใหม่ครับผม จริงๆ คือผมแนะนำข้ามได้ก็ข้ามครับผมนะ เพราะว่าถ้าเทียบแล้วผมว่าโกจิต้าราศีเหนือกว่าเยอะครับ กับ category ใหม่ครับ Heavenly Events ก็คือจะเป็นพวกที่ฝึกฝนในคามิลูกเอาก็แบบที่อยู่ของพระเจ้านะที่มีมิสเตอร์โปโปหรืออะไรอยู่ครับผมเออตรงนั้นแหละ แล้วก็มี Ultimate Clash อันใหม่โอเคครับ แต่ว่ามันยังไม่มานะเนาะวันนี้ อ๋อมันมานี่ เออมันมาวันนี้นี่แหละ แต่ว่ารอไปก่อนครับ ยังไม่ถึงบ่ายโมงนะฮะ แล้วก็ อี ซี เอ ตัวเก่าๆ คูลเลอร์เอ้ย อี ซี เอ Cooler ครับผมนะ โอ้โห ในที่สุดนายก็มาแล้วนะฮะ หลังจากที่เอารอมากันมานานมากครับผมนะ โอ้โห ในที่สุดนายก็เก่งขึ้นแล้วครับ คูลเลอร์ แล้วก็ดราก้อนบอล จี ที ตัวเก่าๆมาเพียบ โอเค อี ซี เอ Area เหมือนเดิมไม่มีอะไรครับ คือตอนนี้เหมือนยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผม โอเค ไหนเรามาดูความสามารถของตัวใหม่กันก่อนดีกว่าครับผมนะ มีอยู่ สอง ตัวด้วยกันนะฮะ ไหนดูข้างตู้ก่อนซิอ่า มีตัวโกฮังใหม่แล้วก็กาลิกจูเนียร์ซึ่งผมยังไม่เห็นตัวที่เป็นโกฮังเด็กเนี่ย มีประโยชน์มากเลยนะ สมมติเรามาดูดีกว่าว่าโกฮังเด็กเนี่ยมีตัวไหนที่สามารถแบบมีความเก่งบ้างโกฮังคิดดูก็ไม่ได้ เอาโกฮังก่อนอย่างเดียวแล้วกัน แล้วก็ใส่ยูทเข้าไป ใส่ยูทเข้าไป เออโกฮังเด็กนะฮะ ก็จะมีตัวนี้ซึ่งยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ อืม ตัวนี้ยังไม่มีร่าง Awaken เดี๋ยวต้องรอศึกชิงเจ้าก่อน ตัวที่เป็นโกฮังเด็กและใช้งานได้แม่งมีอยู่ตัวเดียวคือตัวนี้อ่ะสองตัวตัวนี้กับตัวนี้ ซึ่งตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ใช้งานได้ดีสุดแล้ว แต่ว่าตอนนี้เรามีโกฮังเด็กตัวใหม่ ที่สามารถเก่งที่สามารถเป็นเขาเรียกว่าไงเป็นตัวหลักได้แล้วครับผมนะ จากตอนแรกโกฮังส่วนใหญ่จะเป็นตัว sup อะไรอย่างเงี้ยนี่เป็นตัวหลักเราได้แล้วครับผมนะ ความสามารถครับ Heavenly Event ครับผมนะ คีย์บวกสาม H เอช พี Attack Defense บวกร้อยเจ็ดสิบครับผม แล้วก็ สายสัมผัสศิษย์อาจารย์คีบวกสาม เอช พี แอกับ Defense บวกหนึ่งร้อยห้าสิบ ซึ่งโอเค ถ้าใครไม่มีผู้นำปิกโกโลก็ใส่ตัวนี้แทนได้นะฮะ แล้วก็ความสามารถ เอ้ยปิกโกโล Worthy Rival นี่ เออโกฮังนะฮะโกฮังตัวนี้นะฮะ ใครมีโกฮังตัวนี้ก็ใช้โกฮังนี้แทนได้ แล้วก็ความสามารถ Defense บวกหนึ่งร้อยยี่สิบ ให้ Defense ตั้งต้นมาครับ แล้วก็ Attack บวกหนึ่งร้อยยี่สิบ เมื่อโจมตีท่าไม้ตาย บวกอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์บวกพลังโจมตีอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ใน turn เดียวกันหลังจากถูก รับการโจมตีใช่ไหมเออ แล้วก็เป็นตัว support ด้วยคีบวกสอง Defense บวกสามสิบ นะฮะ เป็นตัว sup ให้เพื่อนคีบวกสอง Defense บวกสามสิบ โอ้โห ผมว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ยืนตัวแรกจะเหมาะมากๆเลยนะครับ ถ้ายืนตัวแรกเนี่ย รับเท้าเสร็จใช่ป่ะ ตีสวนกลับได้แรงมากครับ ถือว่าเก่งใช้ได้เลยนะ แล้วก็ เอ้ยเดี๋ยวก่อนต้องดูอันนี้ดิ ต้องดูอันนี้ดิ ไปดูอันนี้ทำไมวะ ดูอันนี้ดิ เออ Defense บวกหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ Attack บวกหนึ่งร้อยห้าสิบแปด เมื่อใช้ท่านะ เมื่อใช้ท่าไม้ตายผมนะ แล้วก็จะบวกพลังโจมตีอีก ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เมื่อมี cat เพื่อนที่ติด Heavenly Events นะในโจมตีใน turn เดียวกัน แล้วก็จะบวกพลังโจมตี ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ stun ศัตรูถ้าใช้ท่าไม้ตาย หลังจากถูกโจมตีไปแล้วนะฮะ ถึงจะใช้เอฟเฟกต์นี้ได้ ก็คือตอนแรกได้ Attack มา หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เมื่อใช้ท่าไม้ตาย บวก Attack กับ Defense อีก ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เมื่อมี อีกไอตัว cat นี้เนี่ยอยู่ในทีมโจมตีใน turn เดียวกันด้วย แล้วก็จะบวกอีก ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะเมื่อ แล้วก็ตี stun ศัตรูหลังจากโดนโจมตีแล้ว คือจะตีได้แรงมากๆเลยครับผมนะ แรงโคตรๆครับ บวกกันไป โอ้โห ประมาณร้อยเท่าไหร่วะ ถ้าผมปัดขึ้นเป็น หกสิบ ก็จะเป็น ร้อยหกสิบ ใช่ไหม ร้อยหกสิบ สองร้อย โอ้โห เป็นแบบ สองร้อย กว่าๆเลยครับ ตี Attack กับ Defense นี่บวกไป สองร้อย กว่าๆเลย ซึ่งผมยังผมไม่เก่งคันนี้ขนาดนั้นไงก็เลย คิดไม่ออกครับ เออ ก็ ผมว่าค่อนข้างเก่งครับ แล้วก็เป็นตัว support ให้กับเพื่อนได้ด้วยนะครับ เป็นทั้ง support เป็นทั้ง damage เป็นทั้งแทงค์โอ้โห เป็นได้ทุกอย่าง เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะผมนะสำหรับตัวนี้นะฮะ เพราะสามารถในการ raise defense และการ stun ศัตรูถือว่าโอ้โห โอ พี จริงๆครับ คือเก่งนะ เอาตามตรงเก่งมากๆเลย คือ stack defense นี่ยังเป็นหนึ่งใน meta ที่หลายๆคนใช้กันอยู่นะครับ แล้วก็ ความสามารถในการ stun ศัตรูก็สามารถเอาไปใช้ใน Super Battle Road ได้อีกด้วย เออ ซึ่งสามารถลงได้ทั้งด่านยาวด่านสั้นเลยนะครับ แล้วก็ unit Super Attack ครับผม ใช้ได้ต่อเมื่อมีปิกโกโลใช่ไหมอ่า เมื่อมีปิกโกโลที่ไม่ใช่จอมันแล้วก็จอมันบู หรือคุริลินที่ไม่ใช่ตอนเด็กนะครับอยู่ในทีมนะครับ โอเคได้ อ่า นี่เหมือนเดิมเนาะ อันนี้ก็จะเพิ่มพลังโจมตีด้วยหนึ่ง turn ซึ่งทำให้ตีแรงมากขึ้นอีกครับ ถ้ามี unit Super Attack ซึ่งจะใช้ combo คู่กับตัวนี้ได้ค่อนข้างดีนะครับ นี่ จะสามารถทำทีม Stack Defense ได้ แต่มันจะไปตีกันเยอะหน่อยนะฮะ <laughs> ก็ต้องระวังหน่อยก็ ก็คือต้องดูดีๆนะครับ โอเค ต่อไปมี Active Skill ด้วยนะฮะ ใช้ได้ต่อเมื่อเลือด ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์หรือต่ำกว่านะครับ Recover Heal ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์อีก การทุกการโจมตีหนึ่ง turn บวก Defense ให้อีก บวก Defense ให้เพื่อนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn โอ้โห เฮ้ย นี่มึงจะครอบคลุมมากเกินไปแล้ว มันเป็นทั้ง tank damage sup โอ้โห heal โอ้แม่งเป็นทุกอย่างจริงๆครับโกฮังตัวนี้ผมว่าค่อนข้างเก่งใช้ได้เลยนะฮะ แต่ Active Skill จะใช้ยากไหมก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ อืมมันเป็นการแบบกดเอานะฮะ มันไม่ใช่แบบ มันมันมีไอ้นี่ไหมมันมีแบบ ไม่มีไม่มี turn จำกัดด้วยคือเปิดมาถ้าเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ใช้เอ้ยเลือดถ้าต่ำกว่า ห้าสิบแปด ก็กดใช้ได้เลยครับผม เฮ้ย ถือว่าโอเคมาก เหมาะกับ Super Battle Road สมมติเราโดนตีเจ็บๆหนักเนี่ย เปิดมาโกฮังมา heal แล้วก็กาดแม่ง เฮ้ย เก่งเกิน <laughs> เก่งเกินไปแล้วโกฮังนะฮะอ่ะต่อไปครับกาลิกจูเนียครับ เป็นกาลิกจูเนียหนึ่งเดียวในเกมนี้ <laughs> ซึ่งถ้าใครแบบจะหาตัวลิงก์ก็คงต้องเอามัน สอง ตัวมาลิงก์กันนี่แหละ เอา สอง ตัวมาลิงก์ชนกัน ซึ่งต้องดูก่อนว่ามันทำอะไรได้ อ๋อ อันนี้เป็นคีบลาสอันนี้ไม่ใช่เนาะ เป็น Heavenly เหมือนกันครับ ร้อยยี่สิบ ผู้นำ ร้อยยี่สิบ ให้กับ cat นี้ Attack Defense บวก ร้อยหกสิบ ครับ ถือว่าแรงมาก แล้วก็จะบวกอีก หกสิบ นะฮะ Attack Defense อีก หกสิบ แล้วมีโอกาสปานกลางในการ stun ศัตรู เมื่อโจมตีศัตรูตัวดี แล้วก็ตัวร้ายจะได้ซับคีบวก สาม และ Attack Defense บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ heal สิบ ตอนจบ turn ในตอนที่ถูกหลังจากที่ถูกโจมตีครับผมนะ เออ ก็จะ heal ให้ สิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าดีมากๆเลยครับผมนะ เป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างดีนะกาลิกจูเนียเนี่ย แต่กาลิกจูเนียมันลิงก์กับใครได้ดีบ้างวะ Metamorphosis เออ ก็อยู่กับทีมตัวร้ายได้ค่อนข้างดีอยู่ Big Bad Boss อ่า โอเคเลยนะ Revival อยู่กับพวกตัวลาว Movie Boss ได้ไหมมันเป็น Movie Boss ป่ะ ไม่ใช่เหรอ มึงไม่ใช่ Movie Boss เหรอวะ ผมนึกว่าเป็น Movie Boss อีกเนี่ย The Flop Conquest อยู่ทีม Cooler ค่อนข้างจะดีนะ ทีม Transformation Boost ที่มี Cooler อยู่ ผมว่าทีมเนี้ยอยู่กับ Cooler ได้ดีมากเลยครับ นะ โอเค หลังจากที่เราพูดอ่าหลังจากที่เราพูดถึงความสามารถเรียบร้อยแล้วดูข้างตู้ก่อนมีอะไรบ้าง ลืมดูข้างตู้เลย อ่า มีโกจิต้าสีครับผมนะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมหาอยู่เหมือนกันครับ ต้องการเพิ่มนะฮะ โกฮังตัวนี้เฉยๆมาก ปิโกโลนี่เฉยๆมาก อาร์ สิบสาม ไม่ต้องมา คือง่ายๆคือผมเล็งแค่สามตัวหน้าครับ โกจิต้าตัวนี้กับตัวนี้ครับ คือตัวอื่นผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ไง ไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่นะ มีแค่โกจิต้าตัวนี้กับตัวนี้ที่จะได้ใช้งานจริงๆ โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมนะ ไปเดี๋ยวไปขัดดวงกันก่อน โอเค ขัดดวงสักหน่อยนะฮะ เป็นพิธี คือเอาจริงๆหลังๆมาผมไม่ค่อยได้ขัดดวง แล้วแม่งก็ไม่ได้เลย แม้จะขัดหรือไม่ขัดแม่งก็ไม่ได้จริงๆครับ มันอยู่ที่ดวง มันอยู่ที่ดวงจริงๆครับสำหรับกาชาเกมหานี่ แม่ คือรอบที่แล้วคือพูดได้เต็มปากเลยว่าเกลือครับผมนะ ครั้งนี้เราพูดได้เต็มปากเลยว่าเกลือโคตรครับ มีแค่ตอนได้บาร์ดอกครั้งแรกอะอันนั้นคือรู้ความรู้สึกที่ไม่เกลือที่สุดแล้ว อันอื่นนี่คือแบบรู้สึกเกลือเกลือ มา เออเรื่องผมลืมบอกไปมันมีแพ็คอันนี้ด้วยครับผมนะ ซึ่งจ่ายไปพันกว่าบาทนะผมนะ ก็จะได้มาอ่าตั๋ว ยี่สิบ ใบ เปิด ยี่สิบ ตัว แล้วก็จะการันตี เอส เอส อาร์ หนึ่งตัวครับผมนะ ที่เป็นหน้าตู้ด้วยนะฮะ ซึ่งถ้าใครแบบยังไม่มีโอ้ก็ไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้เปิดเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าบางทีคุณอาจจะได้ แบบปิกโกโลตัวเนี้ยบางทีก็อาจจะได้หมายเลขสิบสามนะถ้าดวงดีหน่อยก็อาจจะได้โกจิต้าถ้าดวงดีที่สุดก็คงจะได้โกฮังเลยนะฮะก็ประมาณนี้แต่ผมก็ไม่แนะนำอยู่ดีนะครับมันแพงไปอ่ะพันหนึ่งเลยนะ พันหนึ่งนี่ทำอะไรตั้งแต่หลายอย่างเลยนะเอาจริง นะครับผมโอเคซึ่งอันนี้มาเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่าครับกดสูตรครับผมนะกดตัวที่หน้าตัวสามครั้งหนึ่งสองสามเราจะเปิดแค่ร้อยอ่าร้อย Dragon Stone ครับสองครั้งพอ เพราะว่าไม่อยากจะเปิดเพิ่มแล้วครับ โอ้โหมาอย่างนี้มาอย่างนี้ อืมไม่มีอะไรครับรอบนี้แม่ ถือว่า เป็นอะไรที่แย่มาก <laughs> เฮ้ยมึงเอาจริงปะเนี่ยมึงจะไม่ให้อะไรกูเลยเหรอ นี่คือมันจะเกลือเกินแล้วนะเฮ้ยครั้งครับอืมเห็นจินฮังจัดมาปิกโกโลมาเออสิบแปดเออคิวอี้เออจอมันบูดำอือหือคูลเลอร์อือหือเบจิต้า เก่าโคตร แม้มันจะได้รับการ ดี ซี เอ แล้วแต่ก็ยังไม่พอใจอ่ะโอ้โหอะไรอ่ะทำไมเป็นอย่างเงี้ย มาเดี๋ยวเราไปผมว่ารอบนี้ มารอบนี้เรา ขัดดูอีกรอบ <laughs> ขัดดูอีกรอบรอบนี้โกฮังแม่งไม่ออกเลยว่ะ เฮ้ยเป็นไปได้เหรอโกฮังโกเทนเอ๊ะโกฮังโกเทนมี combination ไหมวะ แบบสามพ่อลูก father son คามิคามิห้าอย่างเงี้ยมีไหม ไม่น่ามีเนาะมันไม่ใช่เนาะโกเทนมันคู่กับทรังโกฮังคู่กับปิกโกโล อืม ควรมีแบบครอบครัวบินมาอะไรอย่างงี้ด้วยโอ้โหไม่มีอะไรเลยครับโอเคไม่มีอะไร มา รอบสุดท้ายผมนะ ก่อนที่เราจากกันในคลิปนี้มา คือขอตัวนี้ไม่กับกาลิกจูเนียร์ก็ได้สักตัวคือผมอยากได้ตัวใหม่เออ มาโกฮังอีกสักรอบ ไป ไป โอเค let's go boy มาครับ อืมโอ้โห โอเคลุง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  ลุงมาลุง ผมขอตัวขอข้างตู้สักตัวมา ข้างตู้อะไรก็ได้ไม่โกรธหรอก ไม่ได้ โอ้แต่มัน กูฮังเด็กเยอะเกินหรือว่านี่คือตัวข้างตู้วะ ตัวข้างตู้แบบนี้ไม่เอาได้ไหม ลุงนะเฮ้ย โอ้โหโอ้โหอือหืออือหือ มันก็ยังคงความเกลืออยู่โอเค โอเค อุ้ยได้ตัวใหม่เว้ยตัวนี้ครับผมนะผมยังไม่เคยมีเลยด้วย มาตั้งแต่กาชาเลยวะนี่กาชาโกฮังป่ะผมยังไม่ได้เลยครับตัวนี้โอ้ รอมานานมากแล้วตัวนี้โอ้โหในที่สุดผมก็ได้ใช้ไอ้ตัวที่ผมฟาร์มไว้ตั้งนานโอเคถือว่าโอเคครับไม่โกรธไม่โกรธอย่างน้อยได้ตัวละครที่ผมไม่เคยมีผมโอเคละ เดี๋ยวนะมันชื่ออะไรคิปิโตะไคปะไคเออเนี่ยชินเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ฮะ เห็นไหมผมเก็บไว้โคตรเยอะเลยครับเอามาอัพตั้งใจจะเอามาอัพมึงเลยเดี๋ยวแล้วก็ถ้าไม่พอเดี๋ยวผมไปนั่งฟาร์มเพิ่มตัวนี้อีกด้วยฮะเออ นี่ครับถือว่าโอเคนะแต่รอบแรกคือไม่โอเคเลยแต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกไปข้ามๆเลยครับ ก็คงผมก็คงเปิดแค่นี้แหละคงไม่เปิดเพิ่มนะครับเพราะว่ามันไม่คุ้มค่าพอ <laughs> มันเก่งไหมมันเก่งครับ แต่ผมว่าไปรอเปิดไอ้ ที่มันมีโปรโมชั่นหรืออะไรดีกว่าครับ คือดูดิ รอบนี้ไม่มีทั้งการันตี ไม่มีส่วนลด ไม่มีแจกตั๋ว มีแค่ให้อย่างเนี้ย <laughs> ซึ่งก็ไม่โอเคนะ ตามนี้ครับผม โอเค ก็ เอาจริงมันเก่งไหมมันเก่งครับ <laughs> แต่ไม่มีส่วนลดไม่มีหาอะไร ใครใครจะไปอยากเปิดวะ ก็ถ้าใครโชคดีก็ยินดีด้วยนะแต่ผมยังดวงไม่ดีว่ะ คงยังติดอาถรรพ์ความเกลือจากเวิลด์ไวน่าจะติดไปยันโกจิต้าเลยมั้ยผมผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ผมว่าความเกลือผมน่าจะติดยาวไปยันโกจิต้าเลย คือดูทรงแล้วดูทรงแล้วน่าจะใช่ คือเหมือนว่ามึงโชคดีมามากพอแล้ว มึงเปิดหกปีได้มันตีแรกหกปี หกปีเบจิต้าเปิดได้สองมันติติดต่อกัน มึงไม่ต้องเอาอะไรแล้วในดวงในปีนี้ ไปรอเอาปีใหม่เลยอะไรอย่างนี้ครับผมนะ เกมคงคิดอย่างนี้นะครับ โอเคงั้นผมขอจบคลิปเพียงนี้ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจผมทำคลิป Dokkan Battle ดีต่อไปด้วยนะฮะ โอเค ก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดี สวัสดีครับผม